สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกันอีกแล้วนะคะกับดรกรีนนะคะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยบ้านอยู่ปลายสายนะคะ เดินสายไกลรากสายไกลนะคะ และเจอปัญหาไฟตกไฟเกินไฟกระชากนะคะ แนะนำให้มาทางนี้นะคะ แล้วก็แนะนำให้มาดูคลิปนี้นะคะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะว่าให้ใช้เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ ดูยังไงนะคะเลือกซื้อยังไงนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็มานะคะแนะนำนะคะเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ รุ่น Servocon Doctor Green นะคะ รุ่นนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นรุ่นที่สามารถที่จะรองรับไฟตกนะคะ ได้ต่ำสุดในตลาดนะคะ ก็คือรองรับไฟตกต่ำสุดเนี่ยได้ถึง ห้าสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับไฟนะคะ เพิ่มไฟนะคะ ให้อัตโนมัติ auto เลยนะคะ ใครที่เจอปัญหาไฟตกนะคะ หรือว่าตอนนี้เนี่ยใครที่ใช้นะคะ เครื่องกันไฟตกนะคะ แต่ว่าไม่ใช่รุ่นอัตโนมัตินะคะ ก็แนะนำให้มาใช้รุ่นที่เป็นอัตโนมัตินะคะ เพราะว่าข้อดีของอัตโนมัติเนี่ยนะคะ ก็เวลาที่ไฟตกนะคะ ไฟเกิน ไฟกระชากมาเนี่ย เครื่องจะทำหน้าที่คือปรับไฟเพิ่มไฟให้โดยทันทีนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปนั่งปรับนั่งเพิ่มอะไรทั้งสิ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นรุ่นที่หม้อแปลงขดลวดเต็ม เป็นรุ่นที่ระบายความร้อนแบบธรรมชาตินะคะ รุ่นนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะ ไม่ค่อยเปลืองไฟนะคะ ใช้ง่ายนะคะ ติดตั้งไม่ยากนะคะ และที่สำคัญเนี่ยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีเบรกเกอร์นะคะ ในตัวเนี่ยนะคะ ก็คือจะมีสองตัวก็คือมีเบรกเกอร์ที่เป็น stabilizer นะคะ แล้วก็มีเบรกเกอร์บายพาสนะคะ อยู่ในตัวด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยระบายความร้อนนะคะ ให้แบบธรรมชาติเลยนะคะ ใครที่ตอนนี้นะคะ สูบน้ำไม่ได้นะคะ เปิดปั๊มน้ำไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำ submerse ปั๊มน้ำบาดาล ปั๊มหอยโข่ง ปั๊มผิวดินนะคะ ไม่สามารถที่จะใช้งานได้เพราะไฟมันตก ไฟมันเกิน ไฟมันกระชากนะคะ แนะนำว่าต้องมีเครื่องกันไฟตกตัวนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ เครื่องกันไฟตกนะคะ ที่เป็นรุ่น Servocon Doctor Green นะคะ รุ่นนี้เนี่ยคนใช้กันเยอะมากนะคะ เพราะว่าอะไรคะหม้อแปลงขดลวดเต็ม ระบายความร้อนธรรมชาติ ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสินค้านะคะ มีการรับประกันให้หนึ่งปีเต็มด้วยนะคะ เรื่องอะไหล่เนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะ อะไหล่เราเนี่ยมีครบแน่นอนนะคะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยเจอปัญหาอยู่แล้วกันนะคะ ไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชาก ไฟไม่นิ่ง ไฟไม่เสถียรนะคะ ไม่ว่าคุณจะเชื่อมเหล็กนะคะ ตัดเหล็กเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าไฟมันตกเนี่ย ก็สามารถที่จะมาใช้เครื่องกันไฟตก Doctor Green ได้นะคะ เพราะว่ายิ่งไฟตกยิ่งไฟเกินไฟกระชากเนี่ย มันจะทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่บ้านเราเนี่ยเสียหายได้นะคะ แนะนำว่าต้องมีเครื่องกันไฟตกนะคะ ที่เป็นรุ่นอัตโนมัติ แล้วก็สามารถที่จะรองรับไฟตกต่ำสุดในตลาดเนี่ย อย่างเช่น Doctor Green อย่างเงี้ย ไว้สักตัวหนึ่งแล้วกันนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ต้องการจะสั่งซื้อเนี่ย ก็สามารถที่จะเข้ามาสั่งซื้อได้นะคะ ที่ Doctor Green นะคะ จะทักไลน์นะคะ ไอ ดี ไลน์ S I D R G R W N นะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง นะคะ หก สาม แปด สอง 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 เก้า นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง นะคะ หก สาม แปด สอง สาม หก หก ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากเครื่องกันไฟตกเซอร์โวคอน Doctor Green นะคะ ที่รองรับไฟตกต่ำสุดเลย ห้าสิบ โวลต์ไว้ด้วยแล้วกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ